ก่อนนี่บ่เกี่ยวกับพุทธชยันตี อันใดเด็ดๆ ออกมาเลยของเจ้าของ อยากฟังเสียง อันใดเด็ดๆ ก่อน คิดว่าอนุญาตเป็นพิเศษตามความถนัด บ่บังคับก่อน เชิญ
แฟน ถามข่าวมีทั่วแดน ยิ้มแป้นแว่นอาหารประจำปี จำได้แน่บ่นอ สรภัญญ์บ้านเสียวน้องใหม่ ปรบมือต้อนรับได้ไหม ถ้าหัวใจยังคิดถึงกัน อ่อนซ้อนสรภัญญ์ วัดธาตุนั้นท่านจังแม่นดี ด็อกเตอร์พระเทพกิตติรังษี ปฏิบัติดีขอไหว้กราบกราน ส่งเสริมของดีแต่เก่า เยาวชนเฮาอนุรักษ์ร่วมกัน เสียงร้องเว้าวอนสรภัญญ์ ถือเป็นตำนานคู่เคียงเสียงแคนแตร แคนแตรเสียงแคนข้ามโขงดังโตตีตรงโป่งลางคำจุน ทำบุญเดือน 12 ตามฮีตตามกองตามกาลสมัย มีศีลกินทานกันไป ฝ้ายผูกใจผูกเสี่ยวรักษา ยิ้มสวยรวยน้ำใจ ยกมือกราบไหว้ชาวไทยให้รักษา เกี้ยวพญาทอผ้าไหมแพรวา ภูมิปัญญาสืบมาช้านานอี สานหูอารยธรรม หมอร้องหมอลำ ตุ้มตำกลองยาว บ้านเฮาฝนเทมา ท่วมทุ่งนาเทิงฟ้าเทิงฝน ตายแท้หมู่เฮาคนจน เกิดเป็นคนกะซ่างมาทุกข์แท้นอ เป็นหนี้ปานเป็นคนป่วย เทิงหนี้ค่าหวยรายวันมาจอ ย้อนจนอยากรวยนี่นอ โอ้ยอุกแท้นอ รอวันชาำสวงห่วง ลูกหลานจะเป็นยังไง สังคมเมืองไทยใฝ่ทุนนิยม ชมรมมากัวขาว กินเหล้าเมากวนเมืองดาษดื่น จอบลอยจีบแฟนคนอื่น นอนสะอื้นไห้เศร้าสู่ผู้ใด เข้าพระวิหารเสาทอน ตาอ่อนซ้อนชายแดนทะแมไทย จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะอยู่ที่ไหนก็คนไทยเด้อ อ่าวสาว แยกดินแบ่งฟ้าฆ่ากัน วางปืนแล้วหันมาฟังสรภัญญ์ บ้านเสียวสรภัญญ์ สืบตำนานจากดินสู่ดาว แรงเชียร์จากผู้บ่าว เติมใจสาวสรภัญญ์สู้งาน ฝากเสียงคำร่ำร้อง ส่งทำนองให้ก้องฟ้าจักรวาล ให้ถูกหวยรวยร้อยล้านพันล้าน ฮอดกรรมการ โบกมือลาแฟนแฟน
โอ้ ม่วน ม่วน ม่วน
เป็นจั่งใดน้อผู้สาว ลืมผู้บ่าวแล้วบ่แฟน
ถามข่าวมีทั่วแดน ยิ้มแป้นแว่นหน้าฮ้านประจำปี จำได้แน่บ่นอ สารพันเทพคงคาน้องใหม่ ตบมือต้อนรับได้ไหม ถ้าหัวใจยังคิดฮอดกัน บ้านเฮาฝนเทมา ท่วมทุ่งนาเทิงฟ้าเทิงฝน ตายแท้หมู่เฮาคนจน เกิดเป็นคนสร้างมาทุกข์แท้นอ เป็นหนี้กะเทิงยังป่วย เป็นหนี้ค่าหวยรายวันมาจอ ย้อนจนอยากรวยนี่นอ มาบุกแท้นอรอวันซ้ำสวง ห่วงลูกหลานจะเป็นยังไง สังคมเมืองไท ไฟทุนนิยม ชมรมมักผัวเขา กินแล้วเมากวนเมืองดาษดื่น จอบหลอยที่แฟนคนอื่น นอนสะอื้นให้เศร้าสุอุรา ทางลูกหลานวิหารเสาทอน เป็นตาอ่อนซ้อนชายแดนเขมรไทย จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะอยู่ที่ไหนก็คนไทยคือเก่า เฮาเพื่อนกันไทยกัมพูชา อย่าแก่งแย่งกัน รักกันดีกว่า สรภัญญ์ถามกรรมการ นั่งมานานทานข้าวแล้วไป เป็นห่วงเลยถามจากใจ ขออวยพรให้ถูกลอตเตอรี่ มายังคำสรภัญญ์ สืบตำนานจากดินสู่ดาว แรงเชียร์จากผู้สาว เติมใจบ่าวสรภัญญ์ทุกงาน ให้ถูกหวยร้อยล้านพันล้านฮอดกรรมการ โบกมือลาแฟนแฟน
แต่เบิ่งไปแล้วมันสิมีคำหนึ่งสองคำ แต่พอดีคณะกรรมการก็สังเกตนะคะ แต่หากน้ำเสียงนี่ดีดีนะคะ ดีนะคะ สำหรับคณะสรภัญญ์ของเทพคงคานะคะ เสียงพร้อมเพรียงกันดีนะคะ แล้วก็ไปอย่างสบาย บ่ได้หนักใจเนาะ บ่ได้เปล่งเสียงเจ้าของหลาย ไปตามสบายสบาย เวลาขึ้นเวลาลงก็เป็นตาฟังนะคะ ในการตัดสินใจในมื้อนี้นะคะ ก็สิขอให้พี่น้องในศาลานี้มีส่วนร่วมนะคะ โหวตนะคะ โหวตเสียงด้วยการยกมือนะคะ คณะทั้งสองคณะม่วนคือกัน ดีคือกัน แต่หากว่าแต่คณะกรรมการสิมาให้คะแนนเนี่ย สองคนสามคนมันบ่ยุติ อาการแข่งคนหนึ่งหันนะคะ บ่เป็นการแข่งเขารางวัลที่ 1 ก่อนเด้อ การโหวตก่อนนะคะ โหวตหาคะแนนนะคะ คะแนนเท่ากันดี โอเค ค่ะ ค่ะ ที่สองคณะนะคะ ที่แข่งกันลงสนาม เพราะว่าคะแนนเท่ากัน เขาก็เลยได้แข่งใหม่นะคะ แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิได้ที่เท่าใดนะคะ คณะที่บ่ได้ คณะที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ เทพคงคาค่ะ และรางวัลชนะเลิศ ลำดับที่หนึ่งได้แก่ บ้านเสี่ยวน้องใหม่ค่ะ ในเวลา 16 4 โมงแลงนะคะ เพิ่นจะเสด็จทางมามอบโล่รางวัลนะคะ ค่ะ สำหรับพี่น้องที่พลาดโอกาสรับรางวัล โล่รางวัลนะคะ บ่ได้ไปรับ ก็ขอตามอัธยาศัยนะคะ หรือว่าท่านใด
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ บัดนี้เวลาอย่าเพิ่งได้งานเป็นแถวไป นะครับ จากสถานี ถ่ายไปเรื่อย
อันนี้คือทีมที่ได้อันดับหนึ่งของเยาวชนนะครับ